ดวงประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนที่เกิดวันอาทิตย์ ด้านการงานทำงานกับคนหมู่มาก จะดีมีความเจริญรุ่งเรือง และจะประสบผลสำเร็จครับผม ทางด้านการเงินหาเงินมาได้นั้น ก็มีคนคอยช่วยใช้เป็นอย่างดี ในด้านความรักคนมีคู่ดูแลคุณดีเสียจนแบบว่าไม่ให้ค่าสายตาไปไหนได้ไกลกันเลยครับผม ส่วนคนโสดมีคนมาสนใจคุณอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าคุณนั้นจะเปิดรับมันหรือเปล่า คนที่เกิดวันจันทร์ ด้านการงานสิ่งใดที่ได้หมักหมมไว้นั้นมันก็จะกลับมากวนใจคุณอีกอยู่ดีครับผม ในด้านการเงินจะช่วยใครหรือจะจ่ายอะไรก็ตามระวังไว้นะครับผมจะถูกหลอกเอาจนตัวเองลำบากไม่รู้ตัว ส่วนความรักคนมีคู่ต้องเหนื่อยที่ต้องคอยเอาใจคนรักแบบเป็นพิเศษครับ ส่วนคนโสดจะรักใครชอบใครก็ต้องเหนื่อยทั้งกายและใจกันทุกที คนที่เกิดวันอังคาร ด้านการงานแค่ทำงานตามที่สั่งมาแค่นี้แล้วมันก็จะดีเองครับผม ทางด้านการเงินได้เงินดีเพราะมีหัวหน้าหรือผู้ใหญ่คอยช่วยและให้โอกาสที่ดีนี่เองครับผม ในด้านความรักคนที่มีคู่คุณและคนรักสื่อสารกันไปคนละทางแบบนี้มันจะแย่เอานะครับ ส่วนคนที่โสดอะไรนะรักคนเดียวแอบเจ็บคนเดียวโดยที่ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลย คนที่เกิดวันพุธ ด้านการงานงานที่ท่านทุ่มเทและได้ทำลงไปแล้วนั้นมันกำลังผลิออกออกใบสมดังใจที่ตั้งหวังไว้แล้วครับผม ส่วนการเงินเงินที่ได้มาอย่างยากลำบากนั้นแต่เวลารับนี่ทำเอาจุกกันเลยเพราะมันก้อนใหญ่จริง ทางด้านความรักคนมีคู่ปัญหาเรื่องหึงกันเพราะว่ามีมือที่สามนี่มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับผม ส่วนคนโสดมีคนเข้ามาก็เยอะอยู่แต่หาคนที่จริงใจนี่มันยากจริง คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงานถึงแม้ว่าคุณจะทำงานหนักแต่ก็ไม่มีใครมองเห็นค่าและความสำคัญมันเท่าไหร่ ด้านการเงินช่วงนี้มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆแต่รายจ่ายที่รออยู่นั้นยาวเป็นหางว่าวกันเลย ส่วนความรักคนมีคู่เขานั้นเป็นคนขี้เอาแต่ใจแต่คุณก็ทนคอยตามใจแบบกลืนฝืนทนครับผม ส่วนคนโสดมีคนสนใจคุณอยู่เพียงแต่คุณเปิดโอกาสเขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณเป็นอย่างดี คนที่เกิดวันศุกร์ ทางด้านการงานเอาเข้าจริงคุณนั้นเป็นจุดศูนย์รวมของงานเลยก็ว่าได้นะครับ ทางด้านการเงินอย่าไปคอยแต่กับเงินที่ท่านได้มาแบบไม่ได้ลงแรงลองหาทางอื่นที่มีอยู่ก่อนดีกว่าครับ ทางด้านความรักคนมีคู่เขาเป็นคนที่ดูแลดีเหมือนเป็นแม่หรือพ่อเลยก็ว่าได้ครับผม ส่วนคนโสดมีคนสนใจคุณอยู่นะเพียงคุณจะเปิดรับมันหรือเปล่าแค่นั้นครับผม คนที่เกิดวันเสาร์ ด้านการงานอยากจะมีความก้าวหน้ามากแต่ก็ต้องแลกกับความเหน็ดเหนื่อยอย่างยากลำบากครับกว่าจะสำเร็จ ในด้านการเงินหามาได้เท่าไหร่ก็ไปซื้อไปจ่ายตามใจตัวจนหมด ส่วนเรื่องความรักคนมีคู่เมื่อรักเขาแล้วก็ปล่อยให้เขาเอาเปรียบจนเคยตัวมากจนจะเหลืออดครับ ส่วนคนโสดรักใครชอบใครเขาก็เห็นความสำคัญคุณเป็นคนสุดท้ายเสมอครับ